บันเทิง
ขอเจ็บหน่อยขอเจ็บหน่อยครับ
ทำไมไม่พามาแต่แรก
โอ้โหมาไกลขนาดนี้ผมก็อยากให้ตกปลาใหญ่
ปลาเด็ก
โอ้โห ไม่นึกว่านิยมกินเด็กกัน
ตึงแค่นี้ตึงแล้ว
เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ เบรกเอาไม่อยู่ครับ เบรกไหลปรูด เอาไม่อยู่ครับ เพิ่มเบรกหน่อยครับ เพิ่มเบรกครับ เอาไม่อยู่ครับ อันนี้ไม่เล็กละอันนี้น่าจะมีขนาดครับ โอ้โหนี่วิ่งออกอย่างเดียวเลยนะ นี่วิ่งออกกลางน้ำเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่เล็กละ อันนี้ไม่เล็กละ เพิ่มเบรกอีกครับโอ้ไม่อยู่จริงๆอ่ะ ไม่อยู่ ไหล อย่างนี้พอได้ อย่างนี้ได้ละ โอ้ยังไหลอยู่เลยอ่ะ ยังไหลอยู่เลย เพิ่มเบรกครับ
โอ้ยหลุดครับ
ง้างแน่นอน
เสียดาย
ง้างแน่นอน ไปอย่างเดียวหลุดหรือขาดเนี่ย
หลุดครับหลุด
ยังเหยื่อยังอยู่อยู่ โอ้ง้างครับ
โอ้ง้างสองตัวคู่เลย
ง้างคู่เลยครับ
ง้างเหรอ
ง้างคู่เลย
โหดจัด
โอ้
โหดจัดครับ
ไม่ออกเลย
เพิ่มเบรก3รอบ4รอบยังเอาไม่อยู่เลย
ง้างเหรอ
ง้างคู่